ถึงที่ทำงานแล้วจ้ะวันนี้มาอัดหงผีซีม่องเท่งแฮ่หงผีซีไงแกแฮ่ โอ้ยเหนื่อยเว้ย <laughs> หงผีซี้ย่ำปึ๊ก และนี่รถพระอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้มีหลายงานเหมือนกันนะก็หงผีก่อนงานแรก วันนี้อัดตอนบ่ายเลยเดี๋ยวมาดูว่ามีใครมาถึงแล้วบ้างยังไงนะ ส่วนนั่น นอนอยู่กลางถนนเลยพิธาน ชีวิตหนีหมาไม่ออกจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ยาวๆไป
ว่าทีมหนึ่งมันจะได้แค่3คนที่จะเกินเพดานได้
ถึงแล้วนะจ๊ะเนี่ยคนคุยเก่งเนี่ยคนนี้ฝากติดตามเขาด้วยนะเพจเขาฝากด้วยสับหลอก
ขอบคุณมากนะก็ติดตามกันเข้าไปติดตามกันไปเลย
แฟนผีไร้ขนพี่อ้น The Voice นี่คุณเป็นเซียนเมกันเกมใช่ไหม
ก็นิดนิด
เกี่ยวกับเมกาที่คุณรู้หมดไหม
พอได้
เหรอเกี่ยวกับเมกานี่ปกติคุณไปบ่อยไหมเมกา
อเมริกาก็ไปบ่อย
เหรออยู่แถวไหนอ่ะ
ใช่ แถบอีสานและอเมริกาลาตินแฮ่
ทำไมไม่เล่นเมกาบางนา โอ้ยทำไมไม่เล่นเมกาบางนา
อเมริกาลาตินฉีกก็ได้ฉีก
เหรอ โอ้โอเกอร์
ครับผม
เดี๋ยวให้แรปให้พี่อ้นสักบาร์สองบาร์วะโอ้โห
สองบาร์พอสองบาร์พอ
มันจะมองหน้ากันไม่ติดนะ
ลองดูโอ๊คลองดูนะ
มันจะมองหน้ากันไม่ติดยาเลย
ไอ้นี่ก็คนซาดิสอยากให้น้องมันก้าวร้าว
ลองดู ลองดูลองดูลองดู
อย่าเลยน้องเพิ่งมาให้น้องพักก่อน
อย่าไปซีเรียสใกล้แต่งงานแล้วเอาเลย
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราถ่ายหงผีกันนะ
ถ่ายของผีวันนี้
ปกติมันเป็นคิวอื่นแต่นี่คิวงอกเพราะว่าน้องนิกเขาจะพาครอบครัวไปพักผ่อน
จะพาลูกๆไปเที่ยวเพราะว่า
ครอบครัวไหนลูกบ้านไหน
บ้านนี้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 เพราะว่าไอเคลียร์กันลงตัวแล้ว
เอาลูกบ้านนี้ใช่ไหม อ๋อแยกกันไป
ไม่แยกไม่แยกปีนี้โควิดบ้านใหญ่
อ๋อบ้านใหญ่เป็นหลัก
เป็นหลัก บ้านใหญ่เป็นหลักใช่บ้านเล็กไว้ค่อยให้โควิดขี้คาย
โอเคโอเค อ๋อ
ใช่
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เพราะว่าเอาจริงก็จุนเจือไม่พอ
<laughs> อ๋อ
ไม่เกี่ยวนะคนเดียวเลยนะคนเดียวเลยนะ คนเดียวเลยนะครับ
มาแล้วฮะ
ทีเดียวก็พอพี่
นี่ ผัวเมียแห่ง NR
ครับผม
คุณออมหยินแล้วก็คุณชาติสับหลอกนะ
โอ้โห
สองคนนี้ก็จริงๆแล้วก็เป็นเหมือนเจ๊นี่แหละแต่ว่ามันก็ทำเป็นแอปแมนฮะไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือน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 เป็นเหมือนเจ๊คืออะไร
เป็นคนที่รู้เรื่องฟุตบอลเหมือนเจ๊
อ๋อโอเคผมติดตามโอเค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 
โอเคไหมโอเคไหม แต่ว่าสองคนมีอะไรกันไหมสองคนอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
นิดหน่อยครับเจ๊
นิดหน่อยนะ เอานิมนต์หลวงพี่
ผมเหลืองแล้ว
โอ้ตายแล้วแมนยูเขาปีศาจแดงก็เสื้อสีอื่นเยอะแยะสีแดงสีน้ำเงินสีดำไอ้นี่ก็ต้องเหลืองไว้ก่อน
ผมเหลืองแล้ว นี่หาเสื้อประตูอยู่เนี่ยไม่มีร้านไหนขายเหรอชอบมากเลยสีเหลืองชอบ
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็เข้ามารอสักกลางซีซั่นเดี๋ยวก็ลดราคา
อยากได้อยากได้อยากได้ อยากได้อยากได้
ส่วนนั่นว่าที่เจ้าบ่าวนะเขาจะแต่งงานแล้วเร็วๆนี้แต่งกับเมียไหนนะ
ครับ ครับผม คนเดียวครับจริงเลย
ไม่เอาไปรวมกับไอ้นิกที่
อ๋อ
ไม่เอาไปรวมกับไอ้นิก
นิ กอ้นคนเดียวเลยนะนิกอ้นคนเดียวเลย
หลุดตำแหน่งนี้มันไม่ได้
ยืนโอ้โห
แบบโอ้ย
ไม่เฝ้าหลังบ้านไอ้ที่ตัวเองเป็นกองหลังแต่ไปยืนแทนมาติดอะ
ใช่ไปแล้วบ้าบอคอแตกจากเซนเตอร์อย่างเงี้ยไปยืนแบ็คมึงจะบ้าเปล่า
อ๋อด่ามาติด
แม็กไว
ใช่ โหยเจ๊
เอาเนี่ยเด็กผีสองคนเลยถามหน่อยเพราะช่องเจ๊เด็กผีดูเยอะยังไงเกิดอะไรขึ้นกับยูไนเต็ดแล้วยังไงดีคาวานี่จะรอดไหมหลายเรื่องเลยไหนลองพูดมามีอะไรพรั่งพรูออกมาสิ
ก็ ครับ เกิดอะไรขึ้นกับยูไนเต็ดเหรอ ก็
คอ วอ
ควยเหรอคิดวิเคราะห์แยกแยะหน่อยเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ก็จากเบื้องบนเลยตามที่เจ๊บอกมันไม่ไหวหรอกบริหารทีมอย่างนี้
อ๋อ
มันก็กระทบชิ่งมาจนถึงข้างล่าง
มันโดมิโนลงมา
ถูกแล้วผู้จัดการทีมเราก็โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยพ่อแม่สอนมาดีเหมือนแบบภาพพับไว้
อีกนิดนึงจะนั่งพับเพียบคุมทีมแล้วนะ
ไม่หือไม่อือมึงไม่พูดอะไรเลย
ถ้างั้นเอางี้เลยปลดไม่ปลดโอเล่
มันไม่ปลดหรอกไอเอสอ่ะ
เราสิเอาความรู้สึกเราสิ แล้วมันจะมาถามทำไมล่ะท่านก็ไปถามเอสสิ
ไปอ่านใจเขาซะแล้ว
7 นัดต่อจากนี้ถ้าฟอร์มยังไม่ดีอีกยังเป็นแบบนี้อีกเอสก็อยู่ไม่ไหว
เอสหรือโอเล่อยู่ไม่ไหว
โอเล่สิ
อ๋อเมื่อกี้บอกเอสอยู่ไม่ไหว
ไม่ถ้า7
อ๋อไม่ถึงเอสอยู่ไม่ไหวก็ต้องปลดโอเล่
ใช่ก็ต้องปลดแหละก็ต้องปลดแหละก็ไม่ไหวหรอกเอสอ่ะ โถโทรศัพท์มา search Google แล้วเบอร์พอเชตติโน่อ่ะ โอ้มันก็ไม่ไหวมั้งงั้นอ่ะ
พี่ชาติพี่ชาติโอเล่ไงโอเล่
ผมอยากให้เขาลาออกเลยนะผมอยากให้เขาลาออกเพราะผมรู้สึกว่า บอร์ดบริหารอ่ะไม่ให้เกียรติเขาเลยอ่ะ
คือแบบแลกไปเลยว่าเฮ้ย
แลกไปเลย
กูแต่เขารักยูไนเต็ดมากไง
ใช่พอยิ่งรู้ว่าเขารักมากผมยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสโมสรถึงทำกับเขาแบบนี้วะ
ว่ะ
เห็นด้วยกับชาตินะถ้ามันลาออกมันจะเป็น
สวยงามนะ
มันจะเป็นช็อตที่สวยงามมากนะคือรักมากจนแบบทนไม่ได้แล้วที่ทีมจะต้องเป็นแบบเนี้ย
แต่สุดท้ายถ้าเกิดออกจริงๆเราออกแบบนั้นน่ะมันเหมือนทิ้งบอมใส่ยูไนเต็ด
ใช่
เลยเนาะ
ใช่
ว่ะ
ก็ในเมื่อกูพูดไม่ได้กูไม่มีหือไม่มีอือ
กูออกเลย
เอาแม่งงี้เลยดีกว่า
น่าคิดน่าคิดอ่ะพวกแกคิดไงลองคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะนี่ก็เด็กผีสองคนนี่ฟันแท้เลยนะทั้งพิชาติสับหล่อพี่อ้นเดอะไวท์นะ
เจอกันนั่งด่ากันอย่างเดียว
เนี่ยที่
คุยกันเลย
อันเนี้ย
มีเรื่องสนุกเลย
อันเนี้ยที่มีกล้องมาถ่ายเนี่ยเบาลงเยอะแล้วนะ ตอนไม่มีกล้องนี่โอ้โหอาหงอาเฮียปลาหลงประหลัดมากันเต็ม อ่ะยกแรกผ่านไปกับหงผีเซียมปึก กับ
ยกสองยก
คุณนิกร นอนตะแคงนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้เล่นมุกฮาบึ้มบึ้มเลยดูไหมเนี่ยพวกแกรอติดตามเขาอยู่ใช่ไหมดู
ปี้กระเป๋า
ก็พี่เปล่านะโอเกอร์นะพี่ชาย
กระเป๋าไม่รู้แต่กะปี้ได้
เราใจเย็นดิ
ชาว NR ที่ท่านมาเราต้องขอขอบคุณ อาหารที่นี่ก็แพงกับข้าวก็แพงนะคุณ แอร์ก็ไม่ค่อยเย็นไม่จำเป็น
ไม่ต้องมาหรอกคุณ
ไม่คุณไม่จำเป็น
มาด้วยกันอ้าวเสร็จงานของปีเสียเพิ่งเรียบร้อย
กี่คอนเทนต์แล้วเนี่ยวันนี้กี่คอนเทนต์แล้ว
คอนเทนต์เดียวนี่แหละ
โอเค
ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก
ไม่เหนื่อยเลยนะพูดถึงพักหลัง
ไม่เหนื่อยอะไรดูหน้าดิ
ทำไม่หยุดเลย
ก็ได้น้องนิกเป็นไอดอลไง7 วัน 7 คอนเทนต์เจ๊ดำก็7 วัน 2 คอนเทนต์
โอเคทำซะเยอะเลยแสนยังเนี่ยเจ๊แสนยัง
45,000 แล้ว
เฮ้ยครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวก็ฟิวแล้ว
ฮะ
ว่าไม่มีหรอก
โอเกอร์มีไหมมีแรปอวยพรบอสอีกไหมแบบอวยบอสหน่อย
โทรไอโอ๊คมึงเก็บปาก บ้านกูมึงรู้ไหมแถวเนี้ยเน็ตกาก
เฮ้ย
แต่ว่า เมื่อคืนผมโดนต่อยผมเลยรู้สึกเจ็บปาก
เฮ้ย
วันนี้กูจะไล่เจ๊ดำกลับบ้านให้ดูอเนจอนาถ
เฮ้ยใช้ได้นี่ว่ะนี่ตกลงกูขอโอ๊คหรือขอนิกวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้คุณเยี่ยมเลยคุณขอจับมือหน่อยสุดยอดเลย
จับมือแล้วก็เอา ชิน
โอเค เนี่ยหลายคนชอบถามว่าไอ้ที่ห้อยอยู่คืออะไรมันคือแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือ
ซึ่งไม่ใช่แอลกอฮอล์ล้างมืออะไรข้างในของเจ๊ Black Label ไอ้สัตว์
ใช่ ชื่นใจดมแล้วก็สดชื่นจะบ้าแล้วไงแอลกอฮอล์ล้างมือ
หลายๆคนสงสัยว่าเจ๊ดำอ่ะเป็นคนขี้เมาแต่ความจริงอ่ะพอเมาแล้วเขาเป็นคนขี้เอา
อุ้ยกูกดปิดไม่ทันด้วย อ่ะไปแล้วเสร็จงานขอบคุณทุกคน เจอกันฮะ ขอบคุณฮะฝากด้วยนะอันนี้พี่หมูคนตัดหงผีคนคิดเกมทุกอย่างสนุกสนานมากเพราะพี่หมูนี่แหละ แล้วก็โอ๊กเกอร์ก็ฝากแฟนเพจโอ๊กเกอร์ด้วย
ครับผม
นะเช่นเคยก็เดี๋ยวทำเพลงใหม่นะเร็วนี้นะเดี๋ยวรอแต่งงานเสร็จก่อน
ถูกต้อง
ส่วนพี่อ้นก็แฟนผีไร้ขนอ้นเดอะวอยซ์ทั้งในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube
ฝากด้วย
ติดตามได้ใครที่ชอบสายแบบ emotion
hardcore
อารมณ์นี่ต้องติดตามเขาให้ดีหลังจบเกมถ้าชนะก็ร่าเริงเป็นไบโพล่าเลยล่ะ
ใช่
จบเกมถ้าแพ้ก็
เละเทะ บอกเลยรุนแรงก็รุนแรง
ฝากด้วยติดตามพี่อ้นด้วย ไปนิกกี้เจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ไม่สวัสดีคนดูใช่
อ๋อโอเค จักรู เจอกันนะผ่าน หมาเอ็นอาร์น่ารักนะ ไปแล้ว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 
นะ
อ่ะพี่อ้นเดี๋ยวเสร็จจากของพีนี่ไปทำอะไรต่อไหมวันนี้หรือกลับบ้านพักผ่อนแล้ว
กลับบ้าน
พักผ่อนนะ
พักผ่อน
แล้วถ้าจะไปดูพี่อ้นร้องเพลงนี้ที่ไหนได้มั่ง
ที่คลองสามชื่อร้าน Infinity คลองสามเส้นรังสิตนครนายกนะ
วันไหน
ตรงธาราอเวนิวก็วันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์ก็ร้านสวีทดักที่มอรังสิตครับ
2 วันนะ
ไปดูกันได้
เสาร์อาทิตย์กี่โมง
วันเสาร์ 2 ทุ่มวันอาทิตย์ 3 ทุ่ม
โอเค
เป็นต้นไป
ขึ้น 2 ทุ่มลงกี่โมง
3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่งประมาณนั้น
อ๋อนึกว่าขึ้น 2 ทุ่มลง 2 ทุ่ม 5 นาทีอะไรงี้ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มี
คนจริงจังทำงานไม่ใช่วงเจ๊
ไปแล้วไปดีป่ะ แยกกันตรงนี้แหละเดี๋ยวมีเรื่องกัน
ทำไมอ่ะ
โอ้ยกรุงเทพรถมันติดจริงๆยังไงก็ใจเย็นๆนะพวกแกรู้ป่ะต้องใจเย็น รถมันติดอย่างหงุดหงิดรู้ไหม หงุดหงิดไปก็เท่านั้นนะทำอะไรไม่ได้รถมันติด ใจเย็น บอกไว้อะทำด้วยรู้เปล่า เฮ้ยอย่างหงุดหงิดอย่างหงุดหงิดรถติดเฉยๆเดี๋ยวแวะตลาดกันสักหน่อยซื้อของไปฝากพี่ๆน้องๆที่ร้านเสือก่อน เอา4 ชุดพี่แยกเป็น2 2 2อันนี้ ลูกชิ้นร้านนี้อร่อยมาก โตเกียวหน่อยพี่ เอาทุกไส้เลยกล่องหนึ่ง ได้มาแล้วของกินเพียบเลย ตลาดที่ของกินเยอะมาก อยู่กับน้องขนมเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
ตะกี้ตั้งสายเลยครับคุณ
ใช่ค่ะ <laughs> มีอะไรแปลกไหมคะอ๋อ
อ๋อไม่มีอะไรอย่างอื่นเหรอ ไม่มีใช่ไหมไม่มีแบบตรงยังตรงยังตรงแล้วตรงแล้วไม่มีใช่ไหม
นึกไม่ทันค่ะ ตรงยางนะคะใช่เพิ่งเปลี่ยนสายมา
อ๋อเปลี่ยนเอาสายหกมาไว้ข้างล่าง
ใช่
เอาละ
ก็เลยไปหน่อยก็เป็นพุทธมณฑล เอ้ย
ใช้ได้เว้ยตัวนี้เว้ย อ่ะนี่ก็เตรียมพร้อมทำการแสดง นี่เขาเรียกอะไรฮะเนี่ย
ที่คาด
อ๋อที่คาดอ๋อถึงว่าผมไม่ค่อยยุ่งเลยมีที่คาด
เออใช่ใช่
จะบ้าเหรอเอาดีๆดิ
อะไรคาโป
จะคาโป้เผื่อหลายคนเขาไม่รู้ไงว่ากีตาร์ใส่เพื่ออะไรจ๊ะ
ใส่เพื่อเสียงจะได้สูงขึ้น อ่ะพี่ดำลองหนีบที่คอ
เออจริงด้วย นี่ไอ้ตัวนี้พักหลังชักคาใหญ่เลยตัวนี้
อ่ะ เราก็ต้องเนี่ยใช่อ่ะสมมติ
อ๋อคาดไว้งี้อ่ะสมมติเวลาเราจะเปลี่ยนคีย์เล่นใช่ไหม
อ่ะสูงขึ้น
อ๋อโอเคโอเคเคเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามหน่อยนะคะเพจเจ๊ดำ Official ค่ะ
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เลยนะคะ
สุดยอดมากสุดยอดมากหนูชื่ออะไรนะลูก
ไปค่ะ
แสงค่ะ
โอเค
ฝากด้วย
โอเค เชียร์นั่งเรียบร้อยเลยเว้ย ฮะ นั่งเรียบร้อยเลยเราอะ หืม เฮงกระแดงหายไปไหน หืม เอาเฮงมาเร็ว เฮงเร็ว เอาอีทก่อนนะเอาอีท อ่ะเฮงมานี่มา อ่ะเฮงกินนี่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  แดงไปไหนอะฮะ แดงมาเร็ว เร็ว นี่ไงอ่ะแดงเร็วเร็ว นี่เร็ว นี่เร็ว อ่ะนี่ของหนูอ่ะ เออดูแล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอ้โห ตูดจะหลุด รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไปแล้วไปแล้ว